สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟังโดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า เพชรมฤตยู ตอนจบค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เวลาเช้ามากๆ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันต่อเลยดีกว่า ดวงจันทร์คืนข้างแรมทอแสงสลัวสลัวอยู่ในเมฆบางๆ นายภควานจันทร์แขกยามเก่าแก่ของเจ้าคุณประสิทธิ์เดินเตร่ไปมารอบๆบ้าน มือถือไม้ตะบองอันเบ้อเริ่ม เขาได้รับคำสั่งจากพลว่า นับตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป ให้ระมัดระวังคนร้ายที่จะลอบเข้ามาในบ้าน เพราะฉะนั้นให้พยายามเดินตรวจรอบบริเวณบ้านอย่างเคร่งครัด หากปรากฏว่ามีคนร้ายเข้ามาในบ้านโดยที่ยามไม่รู้เห็น พลก็จะเปลี่ยนแขกยามใหม่ นายภควานจันทร์ยังรักที่จะเฝ้ายามอยู่ที่บ้านนี้ตลอดกาล จึงยอมอดนอนเดินตรวจบริเวณบ้านหลังจาก ยี่สิบสี่นาฬิกาล่วงไปแล้ว เงาตะคุ่มของใครคนหนึ่งวิ่งก้มตัวผ่านหน้าเจ้าบางไปในระยะห่างไม่เกิน สามสิบ เมตร นายภควานลืมตาโพลง หางหนูตั้งชี้เพราะเข้าใจว่าผี
เออ อีนี่ผีหรือคนนะ
เขาปรารภกับตัวเอง
โอ้ คนนะ ผีทำอะไรวิ่งเสียงดัง เฮ้ อีนี่ตีตายหาเลยนะ
เจ้าภควานวิ่งตือไปยังร่างของนายสุธรรมหัวหน้าชาวเขมร มือขยับไม้พลองเตรียมพร้อม สุธรรมพุ่งตัวเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในกอพุทธรักษา เจ้าบางเงื้อตะบองขึ้นวิ่งเข้ามาและร้องขู่
เฮ้ มึงเป็นใครนะ ออกมาขอรับ
เขมรหนุ่มคนหนึ่งย่องเข้ามาข้างหลังนายภควานจันทร์ก่อนที่เจ้าบางจะใช้ไม้พลองประเคนศีรษะสุธรรม เจ้าบางก็ถูกตระวัดรัดคอไว้ นายภควานจันทร์ดิ้นรนเต็มแรงไม้พลองหลุดจากมือแล้ว
เฮ้ เล่นอย่างนี้ทำอะไรนะ หายใจไม่ออกโว้ย โอ้ย อีนี่ลูกกระเดือกแตกแน่
สุธรรมลุกขึ้น ปราดเข้ามาช่วยพรรคพวกของเขา ลั่นหมัดขวาปังถูกลิ้นปี่ในพระควานจันดังอึก ยังผลให้เจ้าบางตัวงอจุกแอดแอด คนของสุธรรมคลายมือที่ล็อกคอออก ร่างอันสูงใหญ่ของเจ้าแขกยามค่อยๆอ่อนเปียกล้มลงนอนบนพื้นดิน สุธรรมกับสมุนของเขาช่วยกันลากตัวเจ้าพควานเข้าไปทิ้งไว้ในกอพุทธรักษา พวกขอมสาวกพระนารายณ์เคลื่อนกำลังเข้ามาถึงตึกใหญ่แล้ว เรือนพักคนใช้ถูกยึดได้ นักคุ้มกับเพื่อนของเขาคนหนึ่งถือปืนคุมเชิงไว้ ถ้าคนใช้เอะอะขึ้นเขาก็จะใช้อำนาจปืนพกบังคับให้สงบเงียบเสียง ทุกคนทำงานอย่างว่องไวฉับพลัน ประตูหน้าตึกถูกเจาะด้วยสว่านอันคมกริบ เจาะอย่างไม่ต้องคำนึงว่า บานประตูจะเสียหายจนซ่อมแซมไม่ได้ ชั่วเวลาเพียงครู่เดียว สุธรรมกับสมุนร่วมใจอีกคนหนึ่งก็บุกเข้ามาในห้องโถงของบ้านพัชราภรณ์
กำพุทธเอ็งอยู่ในห้องนี้คอยช่วยเหลือข้า
สุธรรมออกคำสั่งกับสมุนของเขา
ถ้าใครเข้ามาในห้องนี้เอ็งต้องจับไว้ และถ้าได้ยินเสียงต่อสู้ข้างบนเอ็งต้องขึ้นไปช่วยข้าทันที
สมุนของเขารับคำสั่ง สุธรรมล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบไฟฟ้าเดินทางขนาดเล็กออกมาเปิดมันขึ้น แล้วพาตัวขึ้นบันไดไปชั้นบนด้วยความระมัดระวัง ขณะนี้คนในบ้านพัชราภรณ์ทุกคนกำลังหลับสนิท เว้นแต่เจ้าคุณปัจจนึกคนเดียวซึ่งนอนครึ่งหลับครึ่งตื่นเพราะความกลัว เวลาผ่านพ้นไปครึ่งชั่วโมงเศษ ท่านเจ้าคุณได้ยินเสียงเหมือนกับคนเดินที่หน้าห้องนอนของท่าน ท่านพยายามปลอบใจตนเองให้เข้มแข็ง มองดูรูปถ่ายของท่านเมื่อครั้งอดีต ซึ่งอยู่ในเครื่องแบบพลโททหารบกแต่งเต็มยศอย่างหรูหรา ประดับเหรียญตราเต็มอกราวกับร้านขายหมี่ คราวนี้วิญญาณนักรบก็เกิดแก่ท่านทันที เจ้าคุณปัจจนึกผุดลุกขึ้นจากเตียง หยิบ ยู เอส Army สิบเอ็ด มิลลิเมตรขึ้นมาจากใต้หมอน แล้วเดินย่างสามขุมตรงมาที่ประตูห้อง คิดในใจว่า ถ้ามีคนร้ายบุกรุกเข้ามาท่านจะยิงทิ้งทันที เจ้าคุณปัจจนึกถอดกลอนเปิดประตูออกช้าๆ ที่เฉลียงหลังตึกเงียบกริบ สุธรรมยืนแอบอยู่ข้างหลังบานประตูนั่นเอง ความมืดทำให้เจ้าคุณปัจจนึกมองไม่เห็นหัวหน้าชาวเขมร ท่านแลเห็นแต่นางซับแมวของคุณหญิงวาดกำลังไล่ตะครุบหนูทางกระถางปาล์ม ท่านเจ้าคุณเดินเลยมาทางห้องนิกร ทันใดนั้นเองสุธรรมก็ถือโอกาสพาตัวเข้าไปในห้องนอนของท่านทันที ไม่ต้องสงสัยว่า เขาจะดีใจสักเพียงใดที่โชคช่วยเขาเช่นนี้ เกือบสิบนาทีที่เจ้าคุณปัจจนึกเดินตรวจเฉลียงหลังตึก และลองดึงประตูห้องนอนทุกๆห้อง ไม่มีอะไรเป็นพิรุธสงสัยเลย
ว่า ไม่เห็นมีหมาสักตัว
เจ้าคุณบ่นพึมพำ
มึงคอยดูนะ ไม่ว่าหน้าอินหน้าพรหมบุกเข้ามาพ่อเป็นยิงโก้งโค้งไปเลย
แล้วเจ้าคุณก็เดินเข้ามาในห้องนอนของท่าน จัดแจงปิดประตูใส่กลอน ผิวปากเบาๆในทำนองขันจอวอเพื่อปลอบใจตนเอง เดินควงปืนมาที่เตียงนอน ท่านเจ้าคุณเก็บปืนพกไว้ใต้หมอน นั่งไขว่ห้าง เอื้อมมือหยิบบุหรี่บนโต๊ะข้างเตียงขึ้นมาจุดสูบมวนหนึ่ง แล้วท่านก็สะดุ้งเล็กน้อย เมื่อได้ยินเสียงนิกรตะโกนลั่น
เกิดมาเป็นคน เราต้องกินให้อิ่มนอนให้หลับ เอาเว้ยเจี๊ยพรึบเลยพวกเรา
เจ้าคุณปัจจนึกถอนหายใจเฮือกใหญ่ นึกอิดหนาระอาใจลูกเขยของท่านเหลือที่จะกล่าวแล้ว ท่านเข้าใจว่านิกรนอนละเมอ แต่แปลกใจที่เสียงดังมาจากข้างล่าง สุธรรมแอบอยู่หลังม่าน ในมือของเขาถือรีวอลเวอร์เก้ามิลลิเมตร ลมพัดกลิ่นจักแร้ของนายสุธรรมปลิวมาต้องจมูกเจ้าคุณปัจจนึก ท่านเจ้าคุณขมวดคิ้วย่น นึกว่ากลิ่นของท่านเอง จึงถลกแขนขวาขึ้น ก้มหน้าลงสูดกลิ่น แล้วท่านก็ทำหน้าตื่นตื่น
เออ ชอบคนเว้ย เหมือนกับมีใครอยู่ในห้องนี้
ทันใดนั้นเอง เจ้าคุณก็ใจหายวาบ เมื่อท่านแลเห็นส่วนเท้าของสุธรรมที่ชายม่านผืนนั้น ท่านเจ้าคุณแทบเป็นลม ใบหน้าซีดเผือด รีบคว้าปืนที่วางอยู่ใต้หมอนขึ้นมา แล้วลุกขึ้นทั้งๆที่แข้งขาสั่นพาบ
ใคร ออกมานะ ไม่พอยิงตายห่าเลย
ๆเสียงหัวเราะของสุธรรมราวกับเสียงของพญามัจจุราช หัวหน้าขอมเดินออกมาจากหลังม่านอย่างองอาจ มือของเขาถือปืนพกกระชับมั่น จ้องกระบอกปืนหมายมายังร่างของเจ้าคุณปัจจนึก
ฮ่าฮ่า เจ้าคุณที่รัก บัดนี้เราได้มาเผชิญหน้ากันแล้ว ผมคือนายสุธรรมแห่งพนมเปญ เราไม่ได้มุ่งร้ายหมายขวัญเจ้าคุณเลย เราต้องการเพชรของเราอย่างเดียวเท่านั้น
เจ้าคุณขบกรามกรอด
ยกมือขึ้น ไม่อย่างนั้นฉันยิงแกเดี๋ยวนี้
หัวหน้าขอมยิ้มอย่างใจเย็น
ทำไมผมจะต้องยอมจำนนเจ้าคุณ ในเมื่อเราต่างมีปืนถืออยู่ในมือเช่นเดียวกัน เจ้าคุณครับ ชีวิตต่อชีวิตและปืนต่อปืน มันยุติธรรมเหลือเกิน แต่ชีวิตของเจ้าคุณย่อมมีค่ากว่าชีวิตผม ยิงสิครับ ผมจะได้ยิงสวนควันปืนเจ้าคุณบ้าง เราจะได้ตายเสียด้วยกัน ยิงสิทำไมไม่ยิงล่ะครับ
เจ้าคุณเอียงคอฝืนยิ้ม
จ้างข้าก็ไม่ยิง กล้าดีเอ็งวางปืนสิ
สุธรรมเดินทื่อเข้ามาหา
ถ้าเจ้าคุณไม่ยิง ผมจะยิงเจ้าคุณล่ะ
เจ้าคุณถอยหลังกรูด
อย่าเข้ามานะ แกบุกรุกและจะทำร้ายฉัน โทษของแกอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสามปี
นายสุธรรมหัวเราะกาก
<laughs> ตารางไม่มีความหมายอะไรสำหรับผมเลย แม้แต่ความตายก็เป็นของธรรมดาสำหรับผม เจ้าคุณที่รักยิ่ง ถ้าเจ้าคุณยังไม่อยากตายแล้วก็ โปรดวางปืนเสียเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้น ผมยิงเจ้าคุณเด็ดขาด ระยะแค่นี้ไม่ผิดแล้วครับ แมลงวันบินอยู่ในอากาศผมยังยิงร่วง วางปืนเสียเถอะครับ หรือไม่เราก็ยิงกันคนละนัดก็เอา ถ้าเจ้าคุณไม่วางปืน ผมจะยิงเจ้าคุณเดี๋ยวนี้ หนึ่ง สอง เฮ้ย
เจ้าคุณร้องลั่นโยนปืนลงไปบนเตียงนอนแล้วยกมือทั้งสองข้างยอมจำนน สุธรรมเป็นต่อแล้ว เขาบังคับให้เจ้าคุณปัจจนึกเดินไปยืนที่หน้าต่างและหันหลังให้เขา หัวหน้าขอมปราดเข้าไปยึด ยู เอส Army ของเจ้าคุณเก็บใส่กระเป๋า แล้วเขาก็เก็บปืนพกของเขาไว้อีกกระเป๋าข้างหนึ่ง สุธรรมไม่มีความจำเป็นต้องใช้อาวุธปืนแล้ว เขากระชากมีดพกอันแหลมคมออกมาจากเข็มขัด แสงไฟฟ้าส่องต้องคมมีดเป็นประกายวาววับน่ากลัว
หันมาทางนี้ครับเจ้าคุณ
ท่านเจ้าคุณตัวสั่นงานงก ค่อยๆหันมาทางนายสุธรรม พอแลเห็นมีดท่านก็เผลอตัวร้องอุทานขึ้น
ช่วยด้วย
สุธรรมปราดเข้ามาประชิดตัวเงื้อมีดขยับจะแทง
ประเดี๋ยวพอกระซวกไส้เสียหรอก อย่าส่งเสียงอีกนะ ถ้าเจ้าคุณแหกปากขึ้นอีกคำเดียว ผมแทงดับชีพไปเลย
เจ้าคุณกลืนน้ำลายติดๆกันหลายครั้ง นายสุธรรมยิ้มออกมาได้เมื่อแลเห็นใบหน้าอันซีดเซียวและเม็ดเหงื่อที่หน้าผากเจ้าคุณปัจจนึก เขาพูดขู่ขวัญต่อไป
ผมไม่อยากฆ่าเจ้าคุณด้วยปืนแล้วครับ สู้มีดไม่ได้ มันหวาดเสียวดีและได้เห็นเลือดสดๆพุ่งกระฉูดออกมาจากหน้าอกเจ้าคุณ แล้วก็เสียงปืนอาจจะทำให้พรรคพวกของเจ้าคุณตื่นขึ้นมาเล่นงานผม เจ้าคุณเคยเห็นคนที่ถูกแทงตายไหมครับ
เจ้าคุณปัจจนึกค้อนควาบ
แกจะมาขู่ฉันหาหอกอะไรกัน อยากได้อะไรก็เอาไปสิโว้ย
หัวหน้าขอมอมยิ้ม
สิ่งที่ผมต้องการก็คือเพชรเม็ดนั้นขอรับ ทรัพย์สมบัติเงินทองของเจ้าคุณผมไม่ต้องการ
เจ้าคุณยอมจำนนโดยไม่มีเงื่อนไข ใบหน้าของท่านซีดเผือด
อ้าว ฉันให้แก
พูดจบท่านก็เดินมาที่เตียงนอน ก้มลงหยิบพวงกุญแจขึ้นมาจากใต้หมอน สุธรรมเดินเข้ามายืนคุมเชิงอยู่ข้างๆเจ้าคุณปัจจนึกพาตัวมาที่ตู้นิรภัยใบใหญ่ ความเสียดายเพชรเม็ดนั้นทำให้ท่านร้องไห้น้ำตาคลอ ท่านจำใจต้องไขกุญแจเปิดตู้เซฟออก หยิบกล่องเพชรออกมาส่งให้หัวหน้าขอม สุธรรมในตาวาวโรดเอื้อมมือรับกล่องกำมะหยี่มาโดยเร็ว ถอยหลังออกห่างเปิดกล่องออก และเขาก็แลเห็นเพชรพระนราชต้องแสงไฟฟ้าเป็นประกายรุ่งโรจน์ มองดูแวบเดียวเขาก็รู้ว่าเป็นเพชรเม็ดนั้น หัวหน้าขอมรีบปิดกล่องเพชรทันที ใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อเชิ้ตของเขา
ขอบคุณมากครับเจ้าคุณ และผมก็ต้องขอประทานโทษที่ผมได้ล่วงเกินท่าน อภัยให้ผมเถอะครับ เขมรกับไทยไม่ใช่อื่นไกลพี่น้องกัน
เจ้าคุณปิดเซฟดังปัง ขบกรามกรอด
เออ ดีละมึง วันโกนไม่ได้มีวันเดียวหรอกวะ วันนี้เป็นทีของแกก็เอาไปเถอะ แต่วันหน้ายังมีอีก
สุธรรมหัวเราะ
<laughs> ป่วยการอาฆาตผมครับ พรุ่งนี้ผมก็จะเดินทางไปเขมรแล้ว ถ้าเจ้าคุณมีโอกาสว่างแล้วก็ไปเที่ยวพนมเปญบ้างสิครับ ผมจะต้อนรับเจ้าคุณให้เต็มที่ทีเดียว กูไม่ไป
เจ้าคุณตวาดแวด สุธรรมหัวเราะกาก ก้มศีรษะโค้งอย่างงดงาม
ผมลาแล้วครับเจ้าคุณ อย่าพยายามติดตามผมออกไปจากห้องนะครับ พรรคพวกของผมมันมือไวหน่อยมันอาจจะยิงเจ้าคุณทิ้งเสียก็ได้
และสุธรรมก็ถอยหลังมาที่ประตูห้องนอน ถอดกลอนเปิดประตูออก พาตัวเดินออกไปจากห้อง ทันใดนั้นเอง สุธรรมก็สะดุ้งเฮือก เขาได้ยินเสียงปืนพกจากข้างล่างดังขึ้นหนึ่งนัด แล้วก็มีเสียงคนวิ่ง เสียงต่อสู้กันอย่างดุเดือด
เอามันพวกเรา ถ้าสู้ยิงทิ้งเลย
แล้วเสียงปืนพกก็ดังขึ้นอีกหลายนัด ทำลายความเงียบในยามราตรี พรรคพวกของนายสุธรรมถูกสี่สหายกับเจ้าแห้วล้อมจับแล้ว พลนิกรกิมหงวนและด็อกเตอร์ดิเรกกับเจ้าแห้วหาได้หลับนอนดังที่เจ้าคุณปัจจนึกคิดไม่ สี่สหายอยู่ในห้องทดลองวิทยาศาสตร์ของด็อกเตอร์ดิเรกตั้งแต่ ยี่สิบสามนาฬิกา นายแพทย์หนุ่มได้ฉายหนังโป๊ให้เพื่อนเกลอของเขาชม ซึ่งทำให้คณะพรรคสี่สหายสปัดซ้ำสนุกสนานไปตามกัน เสียงร้องอุทานของเจ้าคุณปัจจนึกตอนที่ถูกนายสุธรรมขู่ด้วยมีด สี่สหายได้ยินถนัด ดังนั้นพลพัชราภรณ์ก็พาพรรคพวกของเขาออกมาจากห้องวิทยาศาสตร์แยกย้ายกันล้อมตึกใหญ่ จึงได้เกิดปะทะกับสมุนของนายสุธรรมขึ้น เจ้าแห้วประเคนกระบาลนายนักคุ้มด้วยจอบฟันดินทีเดียวสลบเหมือดเลย พลใช้ปืนพกยิงขู่หลายนัด สมุนของนายสุธรรมอีกสองคนยอมจำนนอย่างราบคาบ ด้วยความเข้าใจผิด คิดว่าสี่สหายเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ และปืนกลมือในมือด็อกเตอร์ดิเรกนั่นเองที่ทำให้ฝ่ายเขมรเสียขวัญยอมให้จับโดยดี อย่างไรก็ตาม สุธรรมหัวหน้าขอมยังป้วนเปี้ยนอยู่ หลังจากนิกรตะโกนเรียกคนใช้ของเขาเสียงลั่นบ้าน หลังจากนั้นพวกคนใช้คนทำสวนและคนขับรถเกือบสิบคนก็วิ่งมาที่ตึกใหญ่ ทุกคนถือมีดพระกระทาขวานไม้พลองกระบองสั้นเท่าที่จะหาได้ แล้วคนของบ้านพัชราภรณ์ก็เข้ามาซ้อมชาวเขมรทั้งสามคนนี้ แต่เสี่ยหงวนรีบห้ามไว้ เฮ้ยอย่าอย่าไปทำมัน การซ้อมไม่ใช่วิสัยของคนที่เจริญแล้วอย่างพวกเรา มันเป็นหน้าที่ของตำรวจและศาลที่จะพิพากษาลงโทษไอ้พวกนี้ เสียงเจ้าคุณปัจจนึกร้องตะโกนลงมาจากหน้าต่างห้องของท่าน
ช่วยด้วยโว้ย อาถูกปล้นเพชรเอาไปได้แล้ว
พลพัชราภรณ์พูดกับเพื่อนเกลอของเขาทันที
ระวังพวกเรา พรรคพวกของมันยังอยู่บนตึกอีก
แล้วพลก็ยกปืนพกจี้สีข้างในนักคุ้ม
บอกมาตามตรง พวกแกบุกเข้ามาในบ้านกันกี่คน สี่คนด้วยกันครับ
พลพยักหน้า นิกรยกปากกระบอกปืนจ่อเข้าไปในรูหูของนายนักคุ้มแล้วตะคอกถามเสียงเด็ดขาด
อีกคนอยู่ที่ไหน เร็วบอกมา ไม่พอยิงแก้วหูละเอียดเลยแก แกอยากเป็นคนหูหนวกก็ตามใจ
โอ้ยบอกครับ อีกคนหนึ่งคือหัวหน้าของผมอยู่บนตึกครับ พลพยักหน้ากับเพื่อนทั้งสาม
แกคุมไอ้เสือสามคนนี้ไว้กันจะขึ้นไปจับมันเอง
ด็อกเตอร์ดิเรกส่งปืนกลมือให้พล
เอาเอาปืนนี่ไปดีกว่า ส่งปืนของแกมาให้กันเถอะ ถ้ามันสู้แล้วก็ยิงให้ตัวขาดเป็นหมูบะช่อเลยนะไม่ต้องสงสารมัน
พลแลกปืนกับด็อกเตอร์ณรงค์ฤทธิ์ เขาถือปืนกลมือแบบแมสเซ่นพาตัวเดินขึ้นไปบนตึกอย่างอาจหาญ พอเข้ามาในห้องโถงนายพัชราภรณ์ก็เปิดไฟฟ้าขึ้น แสงไฟในห้องส่องสว่าง พลมองซ้ายมองขวาด้วยความระมัดระวัง วิ่งเหยาะๆขึ้นบันไดไปชั้นบน และพลก็เผชิญกับนายสุธรรมหัวหน้าขอมซึ่งแอบอยู่ข้างเสาที่เฉลียงหลังตึกชั้นบน สุธรรมตัดสินใจสู้ตาย พอแลเห็นพลโผล่ศีรษะขึ้นมาเขาก็ยกปืนพกคู่มือของเขาเล็งยิงทันที กระสุนเก้ามิลลิเมตรถากศีรษะนายพัชราภรณ์ไปอย่างหวุดหวิด พลรีบฟุบตัวลงกำบังขั้นบันไดทันที ยกปืนกลมือขึ้นประทับจะยิงตอบ แต่แล้วเขาก็ไม่กล้ายิงเมื่อแลเห็นประตูห้องนอนของเจ้าคุณประสิทธิ์ค่อยๆเผยอออก คุณหญิงวาดสวมเสื้อนอนถือตะพดอันเบ้อเริ่มเดินย่างสามขุมออกมาจากห้อง เจ้าคุณประสิทธิ์ถือปืนลูกซองตามหลัง แข้งขาของท่านเจ้าคุณสั่นพับๆเต็มไปด้วยความหวั่นกลัวคนร้าย คุณหญิงวาดปลอบใจตนเองให้เข้มแข็งถือตะพดย่องเข้ามาหยุดยืนข้างหลังนายสุธรรม พลแลเห็นเข้าก็ใจหายวาบเกรงว่าคุณแม่ของเขาจะถูกยิงตาย ดังนั้นพลจึงแกล้งร้องตะโกนไป
เฮ้ย วางปืนสิดีๆ ไม่อย่างนั้นฉันจะยิงแกด้วยปืนกลมือนี่เห็นไหม
สุธรรมหน้าเคร่ง ในตาของเขาวาวโรจน์น่ากลัว เขายกปืนพกยิงมาที่นายพัชราภรณ์อีกหนึ่งนัด กระสุนถากพลไปอย่างหวุดหวิด คุณหญิงวาดเอื้อมมือซ้ายตบบ่าหัวหน้าขอมเบาๆมือขวาเงื้อตะพดในท่าเตรียมพร้อม สุธรรมตกใจหันควับมาทางคุณหญิง ทันใดนั้นเองคุณหญิงก็ประเคนตะพดลงไปกลางกระบาลนายสุธรรมเสียงดังโพละราวกับทุบมะพร้าว หัวหน้าขอมยืนโงนเงนเหมือนต้นไม้ต้องลม เจ้าคุณประสิทธิ์ยกปืนลูกซองประทับบ่าจะยิงซ้ำ คุณหญิงตกใจปราดเข้ามายืนขวางหน้าร้องห้ามผัวของท่านเสียงลั่น
อย่า อย่าค่ะเจ้าคุณค่ะวันนี้วันพระวันเจ้า
แล้วท่านก็หันมายกเท้าถีบนายสุธรรมค่อนข้างแรง หัวหน้าขอมล้มฮวบลงบนพื้น เจ้าคุณปัจจนึกถือดาบเล่มเบ้อเริ่มวิ่งออกมาจากห้องนอนของท่าน ร้องเอะอะโวยวายประกาศว่า ท่านถูกปล้นเพชรเม็ดนั้นซะแล้ว ในเวลาไล่ๆกันประภาประภัยนันทาและนวลละออก็วิ่งลนลานออกมาจากห้องของตน ทุกคนมีปืนพกอยู่ในมือคนละกระบอก ประภัยกำลังงัวเงียแลเห็นเจ้าคุณปัจจนึกก็เข้าใจว่าเป็นคนร้าย หล่อนยกปืนขึ้นจ้องทำท่าจะยิง
ทิ้งดาบไว้แล้วก็ยกมือขึ้น ไม่ไม่ยิงตายห่าเลย
นวลละออกระโจนเข้าปัดมือประภัยโดยเร็ว
อย่าคุณภัยดูซิให้ดีผู้ร้ายมันนอนกลิ้งทูดอยู่นั่น
ทุกคนวิ่งเข้ามาห้อมล้อมนายสุธรรม เจ้าคุณปัจจนึกรีบทรุดตัวลงนั่งค้นตามกระเป๋าเสื้อกางเกง ท่านยิ้มออกมาได้เมื่อหยิบกล่องเพชรออกมาจากกระเป๋าเสื้อเชิ้ตของหัวหน้าขอม แล้วท่านก็ได้ปืน สิบเอ็ดมิลลิเมตรของท่านในกระเป๋ากางเกงนายสุธรรม เจ้าคุณประสิทธิ์รีบยึดปืนรีวอลเวอร์ของคนร้ายไว้ทันที
พวกเรา ไปไหนหมดพล
เจ้าคุณปัจจนึกถามละล่ำละลัก
อยู่ข้างล่างครับพรรคพวกของไอ้หมอนี่อีกสามคนถูกพวกเราจับไว้ได้หมดแล้ว
เจ้าคุณปัจจนึกถอนหายใจเฮือกใหญ่
เออ สิ้นเคราะห์ไปที นึกว่าเพชรเม็ดนี้ไม่ได้คืนซะแล้ว ใจคอหายหมดเชียวคุณหญิง ไอ้หอกเนี่ยมันบุกเข้าไปอยู่ในห้องนอนของผมได้โดยใช้วิธีใดก็ไม่ทราบ มันเอาปืนขู่ผม มันยึดปืนผมได้ แล้วเอามีดขู่ผมบังคับให้ผมเปิดเซฟ ผมก็ต้องเปิดเซฟให้มัน พอได้เพชรเม็ดนั้นมันก็หลบหนีออกจากห้อง
พลพูดเสริมขึ้น
พวกผมยังไม่ได้นอนกันหรอกครับ ขณะที่คนร้ายเข้าทำการ เราคุยกันอยู่ในห้องทดลองวิทยาศาสตร์ พอได้ยินเสียงคุณอาร้องให้ช่วยเราก็รู้ว่าคุณอาอยู่ในระหว่างอันตราย จึงแยกย้ายกันออกจากห้อง ล้อมจับคนร้ายได้โดยละม่อม เพียงแต่เอาปืนขู่มันเท่านั้น
นายสุธรรมรู้สึกตัวแล้ว เขาลืมตาขึ้นมองดูโลก ประภัยก้มลงคว้าผมกระชากตัวให้ลุกขึ้นนั่ง และยกเท้าเตะซี่โครงข้างซ้ายของนายสุธรรมดังพลาก แกเป็นใคร ประภัยถามดุเดือด
ผมชื่อสุธรรมครับ
ดีละ ฉันจะส่งตัวแกและพรรคพวกของแกให้ตำรวจเขาจัดการต่อไป ไอ้เพชรของแกเม็ดนี้น่ะ อย่าหวังเลยว่าแกจะได้คืน เพราะว่าฉันอยากได้มันทำจี้ห้อยคอรู้ไหม อีกไม่ช้าคุณพ่อท่านหายเหอะท่านก็ให้ฉันเอง ถึงท่านไม่ให้ฉันก็จะขโมยเอา ฉันพ่อลูกกันขโมยกันได้ แกมันเป็นคนอื่นทะลึ่งไม่เข้าเรื่อง โธ่เดี๋ยวไม่ยิงให้ใบหูขาดเลย ทุกคนอดหัวเราะไม่ได้เมื่อเห็นท่าทางขึงขังของประภัย พลพัชราภรณ์จัดแจงนำตัวนายสุธรรมลงมาข้างล่าง แม่งามทั้งสี่และท่านผู้ใหญ่ติดตามมาด้วย ไฟฟ้าทุกดวงเปิดสว่างจ้าราวกับกลางวัน ที่หน้าตึกใหญ่ สามสหายกับเจ้าแห้วและคนใช้หลายคน กำลังควบคุมตัวพวกเขมรอยู่ เมื่อพลพานายสุธรรมลงบันไดหน้าตึกมาข้างล่าง เสียงจอกแจ๊กจอแจก็ดังขึ้นจนฟังไม่ได้สับ คุณหญิงว่าสั่งให้เจ้ามั่นไปหาเชือกมามัดคนร้ายทั้งสี่คนไว้ป้องกันไม่ให้หลบหนี และสั่งให้ละม่อมสาวใช้เก่าแก่ของท่าน ขึ้นไปโทรศัพท์แจ้งเหตุนี้ไปให้ตำรวจท้องที่ทราบ เพื่อเขาจะได้มารับผู้ต้องหาไปสอบสวนต่อไป กิมหงวนมองดูผู้ต้องหาทั้งสี่คนอย่างพิจารณา แล้วอาเสียก็กล่าวถามนายสุธรรม เฮ้ย พวกแกนี่น่ะ ใครเป็นหัวหน้าวะ นายสุธรรมแสยะยิ้ม
ผมเองครับ สำหรับสามคนนี้ผมจ้างเขามาร่วมมือด้วย โปรดปล่อยเขาไปเถอะครับ ผมยอมรับผิดคนเดียว
เสียงหวนสั่นศีรษะ ปล่อยไม่ได้ แกมันร่วมมือกันคบคิดกันเข้าปล้นบ้านฉัน อย่าอยู่นอกคุกเลยนะเพื่อน แกสี่คนมีหวังได้ย้ายบ้านเข้าไปอยู่ในคุกแล้ว ท่านเจ้าคุณปัจจนึกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้นิกรกิมหงวนและดรดิเรกฟังโดยละเอียด ขณะนั้นกระทาชายชาวอินเดียคนหนึ่งได้เดินโซซัดโซเซตรงเข้ามา เขาคือนายภควานจันทร์นั่นเอง เขาถูกบ้อมสลบเหมือดอยู่ในกอพุทธรักษาเพิ่งฟื้นคืนสติเดี๋ยวนี้ พอลุกขึ้นได้ก็คว้าไม้พลองเดินตุปัดตุเป๋มานี่ เจ้าคุณประสิทธิ์เห็นเข้าก็โกรธตัวสั่น
ไอ้บังไอ้ผีเปรตเสือกไปมุดหัวอยู่ที่ไหนวะ
โอ้ มุดหัวทำอะไรนะ มุดทั้งหัวทั้งตัวนะ อินี่สี่คนรุมกันนะกระทืบผมนะ ตีหัวผมนะ เค้กสู้ทำอะไรนะสู้ไม่ไหวครับ ลายมือลายตีนนะโอแขกเจ็บใจโว้ย คณะพักสี่สหายหัวเราะลั่น เจ้าบางปราดเข้ามาเงื้อตะพดจะตีคอต่อนายสุธรรม แต่ด็อกเตอร์ดิเรกแย่งไม้ไว้
อย่าเฮ้ย
เจ้าบางร้องไห้เพราะความโกรธ
ห้ามทำอะไรนะ เออนะ
ดิเรกพูดพลางหัวเราะพลาง
อย่าทำเป็นโมโหไปหน่อยเลยวะ ประเดี๋ยวตำรวจเขาก็เอารถมารับไอ้พวกนี้ไปเอง
คุณหญิงวาดพูดตัดบท พามันขึ้นไปรวมไว้ในห้องโถงก่อนเถอะพ่อพล แม่จะหากาแฟให้มันดื่มสักหน่อย โถ คงจะเหนื่อยแย่ ทุกคนมองดูคุณหญิงวาดอย่างแปลกใจ คุณอาจะชงกาแฟให้ไอ้พวกนี้กินเหรอครับ กิมหงวนถาม คุณหญิงวาดพยักหน้า เอาบุญพ่อหงวน ไป พาขึ้นไปสิพล โถเอ้ย เป็นขโมยขโจรที่น่าสงสารต้องอดหลับอดนอนสารพัด ไม่มีใครพูดอะไรอีก คณะพรรคสี่สหายต่างพาคนร้ายทั้งสี่ขึ้นไปบนตึกใหญ่ และหลังจากนั้นไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ตำรวจเจ้าของท้องที่หกคนพร้อมด้วยรถสเตชันแวกอนคันใหญ่ก็มาถึงบ้านพัชราภรณ์ เพื่อสอบสวนและรับตัวคนร้ายไปตามระเบียบ เพชรล้ำค่ามันคือเพชรมฤตยู ซึ่งเกือบจะทำให้เจ้าคุณปัจจนึกต้องเสียชีวิต บัดนี้มันเป็นสมบัติอันชอบธรรมของท่านแล้ว เจ้าคุณปัจจนึกตั้งใจจะให้ประภัย แต่แกล้งยักท่าทำเป็นหวงไปอย่างนั้นเอง เรื่องราวของเพชรมฤตยูก็ดำเนินมาถึงตอนจบแล้วนะคะ ติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ